สวัสดีครับ มาเจอผมตอนเวลาตี 3:34 นาทีนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตเหมืองกัน และก็บอกเหตุผลว่าทำไมเหมืองของผมเนี่ยจะไปต่อไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอเหมืองของผมเลย ตรงนี้มันก็จะมีบอกว่า GPU เนี่ยออนไลน์เท่าไหร่ ออฟไลน์เท่าไหร่บ้าง เหมือนกับ hiveos เลย ผมมารัน AI มากขึ้น ผมไม่ได้ใช้ hiveos ในการขุดแล้ว ซึ่งในการที่เปลี่ยนมารัน AI เนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่บนแพลตฟอร์ม hiveos ที่มีหน้าจอมอนิเตอร์เนี่ยมาให้อยู่แล้ว ผมเลยต้องมาทำหน้าจอมอนิเตอร์เอง ซึ่งจะให้ไปเขียนเว็บเนี่ยก็ยากมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยใช้ Open Source เป็นวัยรุ่น Open Source นั่นเอง ก็ได้ Grafana มาทำนะครับ ก็มี dashboard เป็นของตัวเองแล้ว ตามนี้เลย เหรียญ AI ที่ผมขุดอยู่ตอนนี้ก็มีแค่ Casco นะครับ ตรงนี้ Casco กับ Gensyn เท่านั้นนะตอนนี้ไม่มีเหรียญอื่นเลย ผมขุดแค่ Casco กับ Gensyn เท่านั้น ตรงนี้ก็เป็นของ Casco นั่นเอง นี่ผมมีแต้มประมาณ 381 ล้านนะ ก็ติด Leaderboard อยู่สำหรับของ Inference หรือของ Casco นั่นเอง โอเค เดี๋ยวมาบอกเหตุผลกันว่าทำไมเหมืองผมจะไปต่อไม่ได้ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เหมืองกันแล้วผมก็อาจจะพูดเสียงเบาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ตี 3แล้วมันก็ดึกแล้ว ตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนนะครับ ผมก็ปิดเหมืองบางส่วนไว้ อันนี้เครื่องนี้เครื่องนี้ แล้วก็เครื่องนี้ผมก็ปิดไว้นะครับ เครื่องที่สามารถขุดได้ ซึ่งมันจะมีเครื่องหนึ่งที่มันไม่มี power supply แล้วมันก็ไม่มีสายอะไรเลยนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ผมถอด power supply ถอดสายออกหมดเลย เหตุผลก็เพราะว่ามันไม่มีสายเหลือแล้วนะครับ สาย Thermaltake ของ power supply ก้อนเนี่ย ทุกคนจะเห็น power supply นี้เป็นของ Thermaltake ใช่ไหมครับ ซึ่ง power supply ก้อนนี้เนี่ยสายเนี่ยไหม้บ่อยมากนะครับ ไหม้เยอะมาก ผมเลยไม่มีสาย PCIe 8 พินมาใส่การ์ดจอแล้วนะครับ การ์ดจอพวกนี้ก็จะเป็นการ์ดจอที่ไม่ได้ใช้งาน การ์ดจอโล่งๆเลย ทีนี้มันก็จะมีเครื่องรัน AI อยู่ใช่ไหมครับ เครื่องนี้รัน AI อยู่ อันนี้ก็ขุดเหรียญ AI อยู่ก็คือ Casco กับ Gensyn นั่นแหละ เดี๋ยวผมพาไปให้ทุกคนดูนะครับว่าสายที่มันไหม้เนี่ยมันเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องกัน โอเคนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ห้องแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าสายเนี่ยที่ไหม้มันเป็นยังไงนะครับ โอเค อันนี้ก็คือกล่องสายที่ไหม้นะครับ รวมสายที่ไหม้ทั้งหมดเลย แล้วมันมีอีกกล่องด้วยจริงๆมันมีกล่องนี้ด้วย กล่องนี้ก็คือรวมสายที่ไหม้ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเนี่ย โอ้โหเยอะมากๆ ไหม้ทั้งหมดเลย โห โอเค เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ดูว่ามันไหม้ขนาดไหนนะ เดี๋ยวผมกู้ออกมาก่อน ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้หัวมันไหม้นะ นี่มันจะวาวๆหน่อย ตรงเนี้ยพินมันจะวาวๆ หัวมันจะไหม้ ซึ่งไอ้ไหม้ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้การ์ดจอทำงานไม่ได้อีกเลยนะครับ อันนี้บางทีมันก็ไหม้ในสายด้วย บางทีมันก็ไหม้ที่หัวนะ แต่ไหม้ที่หัวเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ ไหม้ในสายเนี่ยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ นี่อย่างเช่นอันนี้ มันเป็นหัวต่อกับ power supply ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เรียบร้อย ไหม้นะครับ ดำเลย ไปต่อไม่ได้ ผมไม่รู้ทำไมนะ ผมก็เสียบแน่นมากๆแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไหม้อยู่เหมือนเดิมอยู่ดี อาจจะเป็นที่หัวมันรับความร้อนไม่ไหวหรือเปล่า เวลาที่ผมใช้ของ Corsair เนี่ยปัญหาเนี่ยมันไม่เป็นเลยนะ อย่างนี้ก็ไหม้ ไหม้เต็มไปหมดเลยครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยอ่ะนี่อันนี้ก็ไหม้นะครับ ส่วนใหญ่มันก็ไหม้ที่ 12 โวลต์หมดเลยนะ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า 12 โวลต์เนี่ยมันจ่ายไฟให้กับการ์ดจอมันเลยไหม้ แล้วผมจะแก้ยังไง วิธีที่ผมจะแก้เนี่ยก็คือนี่นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าอันเนี้ยคือสายของ Corsair ใช่ไหมครับ ซึ่งสายของ Corsair เนี่ยคุณภาพดีมากๆ ผมชอบสายของ Corsair มากๆเลยนะครับ แล้วผมจะไปเสียบกับ Thermaltake ได้ยังไง เพราะว่า Thermaltake เนี่ยใช้ pin layout คนละแบบกันนะครับ pin layout คนละแบบเนี่ย การจ่ายไฟมันก็จะไม่ใช่รูเดียวกันแล้วนะครับ ทีเนี้ยเราต้องมาเปลี่ยนการจ่ายไฟใหม่ ทุกคนก็จะเห็นว่าผมเนี่ยถอดหัวมันออกมา ทีเนี้ยผมก็จะเอามาเปลี่ยนการจ่ายไฟของมันใหม่นะครับ ผมก็จะทำการตรวจสอบของ Thermaltake ว่ามันจ่ายไฟยังไง แล้วผมก็จะแปลงของ Corsair เนี่ยให้ตรงตามที่มันต้องการนะครับของ Thermaltake เนี่ย และทีนี้เราก็จะได้สายคุณภาพดีแล้ว ซึ่งในการ mod สายตรงนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ง่ายมากๆเลย ผมได้ลองทำดูแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการจัด pin layout เองก็คือ custom pin layout เองในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตเหมือง ผมจะ mod pin เข้า Thermaltake ได้สำเร็จไหม ก็รอดูกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงว่า ผมเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนเป็นสายของ Corsair ทั้งเหมืองหรือยัง ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาตี 3:46 นาที ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ